วันนี้จะมาสาธิตการสร้างเสื้อ พื้นฐานนะคะ โดยใช้โปรแกรม Bok นะคะ โปรแกรม Bok ก็จะหน้าตาแบบนี้ นี่นะคะ ตัวนี้ตัวที่ทดลองใช้ในวันนี้จะเป็นเวอร์ชัน13 ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะคะ หรือคอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยว ทางคุณโยกี้ก็จะหาตัวซอฟต์แวร์ไปให้ใช้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะสร้างสี่เหลี่ยมง่ายๆก่อนนะคะ ด้วยเมาส์ซ้ายค้างนะคะ แล้วระบุตัวเลขที่ต้องการตัวนี้รอบอกนะคะ ความยาวของตัวเสื้อ จากนั้นกด Escape นะคะ Escape แล้วก็เลื่อนเขาเรียกว่าอะไรเลื่อนลูกกลิ้งที่อยู่บนเมาส์ค่ะ เลื่อนเข้าหาตัวจะทำให้ขยายใหญ่นะคะ แต่ถ้าเลื่อนออกจากตัวก็คือย่อให้เล็กนะคะ นี้ ถ้ากดตัวคันเคาะหรือ Space Bar ก็คือการย้ายชิ้นนะคะ นี่เราต้องการสร้างสี่เหลี่ยมอีกสี่เหลี่ยมหนึ่งนะคะ ชิปค้างนะคะ ชิปค้างแล้วคลิก ชิปค้าง เราก็ใช้เมาส์ซ้ายคลิกค้างเช่นเดียวกันนะคะ ชิปค้าง เมาส์ซ้ายค้าง เลื่อนเมาส์แล้วคลิก คลิกก็คือการปล่อยเมาส์นะคะ ระบุคอกว้างที่ต้องการ คอหน้าลึก นี่นะคะ จากนั้นก็ ESC เอาเมาส์ชี้ที่จุดนะคะ สังเกตนะคะ ถ้าเราชี้ที่จุดเนี่ยจะมีกลม ชี้ที่เส้นจะเป็นเส้นนะคะชี้ ชิปค้าง คลิกเมาส์ซ้ายค้าง ปล่อยเมาส์ซ้าย ปล่อยชิป แล้วระบุค่ะ คอหลังกว้าง 3 ลึก 0.63 นี้แล้วแต่นะคะ Escape ค่ะ จากนั้นสร้างตำแหน่งต่างๆ เช่น ไหล่ลาก ตำแหน่งอก ตำแหน่งเอว ตำแหน่งไหล่กว้างนะคะ ลากอย่างนี้เลยค่ะ เมาส์ซ้ายค้างที่เส้นวัด อันนี้เราเรียกเส้นวัดนะคะ เลื่อนลงมาเลยค่ะ 1.5 นะคะ เลื่อนมา 9 นะคะ เลื่อนลงมา 16 นะคะ เลื่อนมาทางนี้ 8 ก็จะวิ่งตามเส้น Escape ค่ะ จากนั้นเราก็ เลื่อนเมาส์เห็นไหมคะ คลิกเมาส์ซ้ายปล่อยที่จุด คอหน้าลึกเลื่อนไปค่ะ จุดข้างคอ ตัดเส้นคลิกขวา เช่นเดียวกันกับคอหลังคลิกปล่อย คลิกปล่อย ตัดเส้นคลิกขวา คลิกปล่อย เลื่อนมา เจอมุมนะคะ เจอเป็นกลมๆละ คลิกซ้าย คลิกขวา คลิกซ้ายมาปลายทาง คลิกซ้าย ตัดเส้นคลิกขวา จากนั้นเราต้องการสร้างเส้นโค้งเราต้องการสร้างเส้นขนานตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้ไหล่ให้วงแขนตัวนี้เวลามีการเย็บต่อและฉากนะคะ เราจะใช้คำสั่งตัวนี้ ไม้สามเหลี่ยม ไม้ฉากตัวนี้นะคะ คลิกปล่อยมาที่ปลายทาง แล้วก็เลื่อนลงเลยค่ะ Escape นะคะ จากนั้นคลิกขวาเก็บคำสั่ง Automatic ค่ะ เราก็ ต้องการดัดเส้นแล้วนะคะคลิกขวาที่เส้นเห็นไหมคะนี่นะคะเมาส์ชี้มันจะเป็นรูปเส้นอย่างนี้นะคะคลิกตรงชี้จุดก็จะโชว์จุดนะคะคลิกขวาคลิกเมาส์ซ้ายค้างต้องค้างนะคะเลื่อนเมาส์ซ้ายขณะที่คลิกค้าง จากนั้นเราเห็นกรอบตัวนี้นะคะคลิกเมาส์ซ้ายปล่อยพื้นที่ว่างๆให้กรอบตัวนี้หายแล้วคลิกขวายืนยันค่ะเช่นเดียวกันค่ะคลิกขวาคลิกซ้ายค้างแล้วก็คลิกซ้ายค้างขึ้นไป นะคะ คลิกซ้ายปล่อยคลิกขวายืนยัน นะคะอันนี้ตรงเส้นตรงนี้ละเหมือนเดิมค่ะคลิกขวาคลิกซ้ายค้างนะคะแล้วก็คลิกค้าง คลิกปล่อยพื้นที่ว่างๆให้กรอบหายคลิกขวายืนยันอันนี้เราเสร็จแล้วนะคะตัวเสื้อก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะต่อมาเราก็จะสร้างตัว ชิ้นแขนนะคะมาเช็คหน่อย ตัวนี้849นะคะ849 8.49 หาร 2.5 เท่ากับ 339 นะคะ8 display 8.49 โอเคสร้างสี่เหลี่ยมมาค่ะ 8.49 ความยาวของแขน 7 นิ้ว เสร็จแล้ว Escape นะคะ ESC ต่อมา หัวแขนสูง 3.39 นะคะ คลิกเลื่อนลงมาเลยค่ะ 3.39 Escape ค่ะจากนั้นไปที่วงเวียนหาวงเวียนหน่อย นะคะหาวงเวียน ตัวนี้นะคะนี่วงเวียน คลิกปล่อยค่ะเลื่อนมานะคะนี่ก่อนที่เราจะเลื่อนเราก็ มาดูก่อน8 จุด นี่นะคะ 8.49 ลบ .50 ลบ .50 7 ก็คือ 8 นะคะเอาวงเวียนมา คลิกปล่อยเลื่อนมาคลิกไป 8 ค่ะ นี่ Escape ค่ะ จากนั้นเราก็เก็บคำสั่งคลิกขวา Automatic นะคะ มาหาตัวที่แบ่งช่องกันอยู่ตัวไหนเอ่ยตัวนี้นะคะ Make point เลือกตัวนี้นะคะระบุตัวเลขให้เป็น 5 นี่นะคะ 5 จากนั้นเลื่อนมาค่ะจากต้นทางคลิกปล่อยมาหาปลายทางนะคะ คลิกขวาเก็บคำสั่งค่ะจากนั้นคลิกเมาส์ซ้ายค้างที่จุดนะคะเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น ช่องแรกขึ้นมาให้เป็น0ไปค่ะต่อมาอันนี้เอาจุด45นะคะเช่นเดียวกันด้านล่างคลิกลงมาค่ะ0ตรงนี้ เอา38ก็จะเป็นอย่างนี้ละ Escape ค่ะจากนั้นนะคะ เราก็คลิกปล่อยมาที่ตัวนี้ชิป เลื่อน คลิกตัดเส้นนะคะ เราก็ลองมาเช็คดูนะคะ คลิก คลิกอันนี้1นะคะ คลิก2คลิกคำสั่งตรงนี้นะคะลบกันต่างกันเท่าไหร่เอ่ย ต่างกันอยู่ 230.30 นะคะ ชิ้นแขนเล็กกว่า30โอเคค่ะเก็บคำสั่งนะคะเราก็ control ค้างคลิกขวา นะคะคลิกขวาที่เส้นที่เราต้องการปรับ โอเคจากนั้นเราใส่ตัวเลขที่เราต้องการที่มันขาดไปค่ะ .30 นะคะ เป็นเส้นอะไรคะแนวนอนหรือแนวตั้งหรือ เป็นทาง curve ของเขาเราบอกแนวนอนนี่นะคะตกลง ได้มาละเราลองวัดอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ซ้าย ซ้ายแล้วลบคลิก เท่านี้ก็คือผ่านนะคะต่อมาเราต้องการวาดตัวไปแขนกว้างนะคะ control ค้างเมาส์ซ้ายคลิกปล่อยเพื่ออะไรคะ เพื่อกำหนดระยะทางแล้ววาดเลยค่ะเพราะตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ยเขาจะอ่านจุดก่อนเราจะต้องมีจุดแล้วถึงจะวาดเส้นได้เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ control ค้างแล้วคลิกด้วยเมาส์ซ้ายมันจะทำ2ขั้นตอนเป็นขั้นตอนเดียวอย่างตัวนี้นะคะต้องการ6นิ้วครึ่ง เห็นไหมคะมาตรงนี้เลยแล้วเราก็ คลิกที่จุดตัดเส้นเป็นแบบนี้ นะคะไม่อย่างนั้นเวลาที่เราจะคลิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราไม่ใช้ control ค้างแล้วคลิกเมาส์ซ้ายนะคะมันจะอย่างนี้ก่อนให้เราระบุ point ก่อนจากนั้นพอเราระบุตำแหน่งแล้วเราก็ ESC แล้วค่อยมาวาดที่จุดเห็นไหมคะมันจะ2ขั้นตอน แต่ถ้าเกิดเรา คลิกนี่นะคะเราคลิกอย่างนี้นะเมาส์ชี้ก่อน control ค้างคลิกเมาส์ซ้ายปล่อยมันจะทำทีเดียวเลยโอเคนะคะ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วนะคะเรา จะต้องสร้าง ฐานคอนะคะ ไม่ทราบเวลาจะพอหรือเปล่าเหลือ4นาที เราก็มาดูนะคะ สายวัดค่ะเราก็มาเช็คดูว่า ความยาวของ ครึ่งคอหน้ากับหลังเป็นเท่าไหร่นะคะเราก็จับ ซ้ายซ้ายรวมกัน เป็น8นะคะ รวมคอ ทั้งหมด 8.253 นะคะ ยังไม่ได้รวมตัวเขาเรียกอะไรคะตัวยื่นเนาะตัวยื่นตัวสาบกว้าง เราก็จะบวกอีก 0.63 เพราะว่าสาบกว้างเต็มนิ้ว14หาร2แล้วก็ได้เท่ากับ58โอเค ตัวชิ้นหลัง มันจะ 3.218 นะคะ เมื่อเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วโอเคค่ะเราก็ใช้ดินสอวาดต่อค่ะ คลิกก่อนอื่นเราต้องคำนวณก่อน นะคะ เมื่อสักครู่เราวัดได้ 0.253 บวก 0.63 มันก็จะได้ พอรวมตัวสาบด้วยนะคะ ก็เท่ากับ8ตอง8นะคะ โอเค จากนั้นเราวาดเลยค่ะ คลิก ทีนี้เราต้องการให้เป็นเส้นฉากใช่ไหมคะ เราก็คลิกขวา นะคะ แล้วก็คลิกซ้ายเพื่อที่จะระบุความยาว เราต้องการความยาว 8.88 และ Escape ค่ะ จากนั้นคลิกที่จุด เห็นไหมคะ จุดมันจะขึ้น undo ค่ะ คลิกตรงนี้ Control คลิก แล้วก็ขึ้นมา ต้องการให้เป็นเส้นฉาก คลิกขวาค่ะ ขึ้นไปเลยค่ะ ตกลง Escape นะคะ ESC จากนั้นเรา Control ค้าง คลิกเมาส์ซ้าย ระบุเลยค่ะ เอาจุด13 ESC ออก แล้วก็ต้องการปลดล็อกไม่ให้ฉากนะคะ คลิกขวา เลื่อนลงมา คลิก ระบุความยาวของคอหลังก็คือ 3.21 นะคะ ESC จะเป็นอย่างนี้ วันนี้พอมาถึงตรงนี้เนี่ย เราก็ทำไมคะ คลิกที่จุด มันจะไม่ได้ เพราะว่า เขาเรียกว่า ระบบมันสร้างมาแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรคะ สร้างจุดขึ้นมาก่อน สร้างจุดตรงนี้นะคะ ตำแหน่งของมันก็คือเราจะเอาขึ้นมา เราจะถอยไปทางซ้ายก่อนนะคะ ก็คือทำฐานคอเหิน ฐานคอเหินสัก 58 นี้นะคะ แล้วก็ผลักเข้าไปให้เอียงนะคะ ลบจุด38 ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะคะ เราก็เหมือนเดิม Control ค้าง คลิกค่ะ จุด18 ESC คลิกค่ะ ระบุคอหลัง คอหลังคือ 3.218 นะคะ ESC แล้วเราก็มาคลิกที่ตัวตรงนี้นะคะ ตัดเส้นคลิกขวา ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนี่คือฐานคอ เราต้องการดัดเส้นนะคะ คลิกขวา แล้วคลิกซ้ายค้างนะคะ ดัดเส้น จากนั้นคลิกซ้าย คลิกขวา เราก็จะได้อย่างนี้ละ ต่อมาเรามาคลิกที่ จุดตรงนี้คือตำแหน่งของสาบกว้าง ครึ่งสาบกว้างนะคะ นี้ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะสร้างเส้นฉากใช้ไม้ฉากนะคะ ตัวที่3 คลิกอย่างนี้นะคะ แล้วก็คลิกเลื่อนมา นี่เวลาคลิกเราต้องการคลิกเนี่ยคือเราต้องคลิกจุดที่ต้องการสร้าง นะคะ ต้องการสร้างคือเราต้องการสร้างจุดนี้นะคะ เราต้องคลิกอันนี้อันที่ อันนี้อันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันสุดท้าย คลิกปล่อยเลื่อนมา คลิกปล่อย อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นเอาใหม่นะคะ อีกครั้งหนึ่งอัตโนมัติก่อน เดี๋ยวเราขอสร้างจุดก่อนนะจุด63โอเค เป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็มาที่ ไม้ฉาก นะคะ คลิกปล่อย อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ เดี๋ยว ไอ้เจ้าตัวบล็อกมันจะเกเรแบบนี้แหละค่ะ ดูนะคะ ลองอีกครั้งหนึ่งคลิกปล่อยเลื่อนมาคลิกปล่อย ขึ้นมาตรงนี้ ต้องการกว้างสูงเท่าไหร่คะ1เดี๋ยวขอเป็น EP 2 นะคะ ตรงนี้เพราะว่าเวลา หมดแล้วค่ะทาง YouTube เขาให้ลงครั้งละไม่เกิน15 นาทีนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกรอบหนึ่งค่ะ